สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการค้นหาส่วนของประวัติแชทนะครับ ที่เราได้เคยแชท ไว้ใน แชท Line ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการค้นหาแชท จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแชท Line กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของแชท Line กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราเข้าไปที่ส่วนของช่องค้นหานะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนแชทนะครับ ตามลูกศรสีเหลืองชี้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของช่องค้นหากันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกนะครับคำที่เราจะค้นหานะครับ ก็เอาไปใส่ไว้ที่ ช่องแชทกันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะค้นหาเป็นคำคำนี้กันนะครับ หลังจากที่เราค้นหากันแล้วนะครับ เราก็จะได้ส่วนของผลการค้นหานะครับ ซึ่งจะแสดงอยู่ทางด้านล่างกันนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าถ้ามีหลาย ๆ ข้อความนะครับ ก็จะมีส่วนของหลาย ๆ ผลการค้นหาออกมากันนะครับ หลังจากที่เราได้ แชทแล้วนะครับผลผลการค้นหาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกเข้าไปเพื่อที่จะดูในส่วนของแชทกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของ ผลการค้นหาแชทกันแล้วนะครับ ใน ในส่วนของขั้นตอนถัดมานะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะนำเรามาในส่วนของแชทนะครับ ที่เราได้ทำการค้นหากันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการค้นหาประวัตินะครับ ที่เราได้เคยแชทไว้ในแชท Line กันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ